สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ครูตุ๊กนะคะ มาพบกับนักเรียนเป็นครั้งแรกนะคะ โดยครูเนี่ยอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เนื่องจากว่าวันที่เราจะเรียนออนไลน์เนี่ย ครูมีธุระนะคะ ไม่สามารถสอนผ่านไลฟ์นะคะ ในไลน์ได้ เพราะฉะนั้นก็จะอัดเป็นวิดีโอไว้ให้นักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยจะได้มีงานนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาหาความรู้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนฟังเพลงนะคะ ภาษาอังกฤษก่อนนะคะ
A for apple, A for ant, A, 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 A. B for bat, B for ball, B, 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 B. C for cat and C for cup, K, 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 K. D for dog, D for dots, D, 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 D. E for egg and E for elephant, E, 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 E. F for frog, F for fish, F, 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 F. G for goat and G for grass, G, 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 G. H for
โอเค ตอนนี้เราฟังตัวอย่างเพลงไปแล้วนะคะ นักเรียนอาจจะเคยฟังมาบ้างแล้วนะคะ ทีนี้กิจกรรมนะคะที่เราจะทำหลังจากที่เราฟังเพลงไปแล้วนะคะ ก็คือการเขียนนะคะ สมุดนะคะในปีนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันจะเป็นสมุดแบบใหม่นะคะ ก็คือสมุดจะเป็นเล่มสีม่วงนะคะ แล้วก็เราจะเปลี่ยนมาใช้ปกอ่อนนะคะสมุดของนักเรียนนะคะ หน้าตามันก็จะสะอาดนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้คือครูขอยืมน้องมานะคะ สมุดปกอ่อนนะคะ ด้านในถ้าเป็นปกติแล้วเปิดมาหน้าแรกเนี่ย มันก็จะไม่ได้เขียนอะไรเลย ถูกไหมคะ เป็นหน้าว่าง หน้าแรกเนี่ยให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่นครูเขียนนะคะ มัญชุพัฒน์ ปัตตเมฆนะคะ มันจะไม่มีเด็กหญิงเด็กชายนะคะ แล้วก็ชื่อเล่นนะคะ ด้านล่างเขียนให้อยู่ประมาณกึ่งกลางนะคะ ของสมุด จากนั้นเปิดไปหน้าที่สองนะคะ ของสมุดตัวเองนะคะ ก็คือหน้าแรกเนี่ย ด้านหน้าเขียนชื่อ ด้านหลังเราจะไม่เขียนอะไรแล้วนะคะ มาด้านขวามือนะคะ เราจะเริ่มเขียนอย่างแรกคือวันที่นะคะ งานชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นงานที่เราจะเรียนกันในวันพุธนะคะที่สอง เพราะฉะนั้นในสมุดนะคะ นักเรียนเขียนวันที่เลยนะคะ วันพุธก็คือ Wednesday นะคะ สองนะคะ ลงท้ายด้วย เอ็น ดี แล้วก็ June มิถุนายนนะคะ แล้วก็คริสตศักราชก็จะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนตีเส้นนะคะ ตีเส้นปิดวันที่นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษนะคะ Phonics นะคะ ตามที่อยู่ในเพลงเลยนะคะ เวลาเขียนใช้ปากกานะคะ ใช้ปากกาเขียน เพราะว่าเราเป็นระดับชั้นป ห้า แล้วนะคะ ใช้ปากกาน้ำเงินเขียน แล้วก็ใช้ปากกาแดงตีเส้นนะคะ อักษรตัวแรกที่เราฟังในเพลงนะคะ มันก็คือ A นะคะ A A นะคะ A A A for อะไร A for apple A for ant นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนตัวแรกเป็น A พิมพ์ใหญ่ ตัวเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเส้นนะคะ แบ่งมาให้เราเลยนะคะ เส้นเต็มนะคะ เขียน A ตัวใหญ่ เส้นครึ่งเขียน A ตัวเล็กนะคะ เท่ากับ A apple A ant นะคะ ตัวที่สอง B B B นะคะ B พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์เล็ก B B B อะไรค่ะ B bat แล้วก็ B ball นะคะ ตัวที่สามตัว C นะคะ นักเรียนก็เขียนลงมานะคะ ตัว C เหมือนเดิมค่ะ ฟังเพลง C for อะไรนะคะ ฟังไปด้วยเขียนไปด้วยนะคะ จนถึงตัวที่ยี่สิบหกนะคะ ก็คือตัว Z นะคะ ตัว Z บางครั้งเราจะออกเสียงว่า C นะคะ แล้วแต่ของละแต่ละประเทศนะคะ เขียนจบถึงตัว Z ก็ตีเส้นปิดเป็นอันเสร็จงานของวิชาภาษาอังกฤษป ห้า ค่ะ